คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อความบันเทิงและให้ความรู้เท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.
เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ เรายังจะมาอยู่ที่ Joker Slot เหมือนเดิมในส่วนของ u f a b e t นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ คลิปนี้ก็ ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเงินเหมือนเดิมครับ ทุน 3,000 บาท นะแต่ว่าเราจะ bet ต่ำสุดนะ โยกเงินเข้าครับ ไปครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเกมเกมหนึ่ง เดี๋ยวรอเงินเข้าไปใน Sportsbook แป๊บหนึ่งนะครับไปกดเริ่มต้นฮะ เพื่อไม่เสียเวลา ยังอยู่ในมือถือเหมือนเดิมนะครับ จะมารีวิวเกมเกมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเกม neptune ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างๆ Lightning God เลย ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็ทำกำไรได้จาก การหมุนการปั่นสล็อตของเรานั่นเองนะครับ ไปดูซิว่าข้างในตัวเกมจะเป็นยังไง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นการรีวิวให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะได้จะเสีย เราก็จะลงคลิปนี้นะครับ ส่วนใครชอบไม่ชอบจะตัดสินใจสมัครหรือไม่สมัคร นั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ลิงก์รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นปุ่มสมัครทดลองเล่นนะครับจะอยู่ด้านล่างหมดนะครับ หรือเข้าไปตรวจสอบ add ไลน์เข้าไปถามโปรโมชั่นก่อนได้นะครับ ไปฮะ ลุย มาดูซิว่าปรับ bet ได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการปรับ bet ก็น่าจะเหมือนกับตัว Lightning God เลยนะครับ อันนี้ 6 บาท นี่เฮ้ย 1 บาท 1 บาท เมื่อกี้ Lightning God สูงสุดที่ 150 ใช่ไหม อันนี้ 1 บาท neptune นะครับ ต่ำสุด 1 บาท สูงสุดอยู่ที่ 200 ไปเราเล่น 1 บาท <laughs> เราเล่น 1 บาทพอครับ เฮ้ย เราไม่เอา เราเล่น 10 บาท โอเค 10 บาทดีกว่า 10 บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดเสียงถูกแล้วครับ ไปครับ กดครับ ไม่เสียเวลานะครับ Joker Gaming ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูซิว่า neptune จะเอ้ยแจ็คพอตแตก ไม่ใช่แตก รูป scatter เป็นรูปหีบทองคำนะครับ ส่วนรูปวายเป็นรูปของตัวโพไซดอน น่าจะโพไซดอนเนาะ เป็นรูปของโพไซดอนนะครับ scatter 3 ตัว scatter 3 ตัวได้ free spin นะ ได้ free spin นะครับ 3 ตัวได้ free spin 15 ครั้งใช่ปะนี่เห็นไหม แล้วก็ตัว Y ตัว Y 2 ตัว นั่นนู่นนี่นะไหนดู scatter 2 ตัว ได้กี่บาท 20 บาท สวยงาม สวยงาม ไปครับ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 ใจมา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  กดดีครับไปฮะ ดูซิระบบจะเป็นยังไง ในส่วนของ อะไรล่ะ Lightning God ที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้วก็เราได้เห็นแค่ Ultra นะครับ Ultra Win
You're never gonna make it, you're not good enough.
เราไม่ ได้เห็น free spin นะครับ หวังว่าครั้งนี้น่าจะได้เห็น
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
ครบ นะฮะว่าน่าจะได้ เห็นครบว่ารูป
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
แบบการ
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
free spin แตกดีหรือไม่ดีนะครับแต่
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
scatter มาบ่อยนะ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
ไปครับ
Who the fuck are you to tell me what to do?
ประวันเยอะ จัง
I don't give a damn if you say you disapprove.
กดอย่างเดียวครับหน้าที่
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
เราคือกดอย่างเดียว Y มา 1 ตัว เข้าลาย1 ครั้ง
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they block your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're
ครับ Q คูณ 3 จ่าย 5 บาท scatter ไป ไปครับ กดครับ เฮ้ย โอ้โห scatter มาตัวแรกน่าลุ้นเหมือนกัน ฮึบไปครับ กดครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะเหมือนเดิมครับ เราจะกดประมาณ300นะ300ตอนนี้หมดไป150เอ้ยยังไม่ใช่ หมดไปเฮ้ยตัวหนึ่ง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  โอ้โห scatter 2ตัวนะครับได้มา20บาทนะครับ เราจะหยุดที่ 2,700 นะ 2,700 ถ้าเงินยอดเงินเราเหลือ 2,700 เราจะหยุดนะครับ ก็แตกไม่แตกก็ แล้วแต่ดวงแล้วกัน <laughs> ผมก็พูดอะไรไม่ได้นะมันก็แล้วแต่ดวงจริงแตกไม่แตกแล้วแต่ดวงเลย10 บาท สวยงาม scatter 1ตัว มีตัวเดียว
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
ไปครับ
You can never beat them and they're better than you face it.
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
ไปครับ
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
เฮ้ย 1 ตัว
Stop what you're saying, stop what you're making.
2 ตัว อ
Everybody here knows that you just
ี 20 บาท ครับ scatter 2 ตัวได้ 20 บาทนะครับ
I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking
3 ตัวถึงจะได้ free spin นะ
anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
ทีนี้เหลือ 95 บาทครับทุกคน
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
แต่เราเล่น bet เรา bet 10 บาทนี่เราเหลือสัก500ไหมเราเพิ่มทุนเป็นสัก500เนาะคลิปจะได้ไม่สั้นมากนะครับ
It's about to head south.
เพราะว่าเรา bet 10 บาท ครั้งที่แล้วที่เรารีวิวในส่วนของ Lightning God เรา bet แค่3 บาทนะครับเราก็ใช้ทุน300นะแต่เอาเงินเข้ามาเยอะเฉยๆครับแต่เรากำหนดอยู่แล้วว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ แล้วเราจะเลิกนะ ไปครับ กดไปเรื่อยๆครับสล็อตไม่มีอะไรมากกดเรื่อยๆ กดไปอย่างเดียวครับกดไปอย่างเดียว เหมือนเดิมครับอย่างที่เคยบอกเลยว่า โจ๊กเกอร์รองรับอยู่ทั้ง UFABET เลยนะทั้งระบบของ UFABET เลยรองรับทั้ง บนสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ สามารถเล่นได้นะครับมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะเล่นบน PC ก็ได้ iPad ก็ได้ครับ เล่นได้หมดรองรับทุกแพลตฟอร์มเลย ในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นนั้นก็ <laughs> add ไลน์เข้าไปถาม สอบถามพนักงานกันเองเนาะ <laughs> ผมเองก็ไม่รู้นะ ไม่ได้มาขายนะครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆนะ กดอย่างเดียว เรากดอย่างเดียว 13 ตัว 5 บาท นี่เขามีบอกด้วยว่าเข้าลายไหนลายไหน scatter 1 ตัว ไม่เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย 186 บาท ไป เราตอนนี้เราจะทุน 500 ไปครับ ไปครับ กดอย่างเดียวครับ กดอย่างเดียวครับ เฮ้ยมัน1ตัวแล้ว ไม่ <laughs> ไม่แตก ไม่แตก ไม่มีอะไรแตกเลย มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะ timing ของมันนะเนาะ 4 บาทไป ดูสิ ไปครับ กดไปเรื่อยๆครับ อีก101ครับ อีก101ตัวหนึ่ง ไม่มา 5 บาท ไปครับ ไปครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะ เราเล่นที่ไหนก็ได้ เรากดที่ไหนก็ได้นะครับ รวมถึงพวกบาคาร่าด้วยเนาะ ส่วนใหญ่ปกติคนส่วนใหญ่เขาก็เล่นบนมือถือกันทั้งนั้นนะ แต่ว่าสำหรับผมว่าเล่นบาคาร่าเล่นคาสิโน บาคาร่าแหละ เล่นบาคาร่าพวกนี้เล่นบนมือถือผมว่าเล่นยากนิดนึงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันวิเคราะห์ไพ่ยากนะ แต่ส่วนสล็อตนี่สบายเลย ยิ่งตัวสล็อตของ PG นะ โอ้โห สบายใจ สวยงามมากนะครับ ในส่วนของสล็อต PG ไปครับ กดไปต่อครับ ก็เหมือนเดิมครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ชอบไม่ชอบแล้วแต่จะพิจารณากันเอาเองนะครับ ในส่วนของเกม neptune นะครับ เรารีวิวกันให้ดูแล้วนะ ก็ส่วนแล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบ ท้ายที่สุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะ ลืมฝากติดตามเพจมาตลอดเลย ชื่อเพจว่าบาคาร่าออนไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description เข้าไปติดตามดูกันได้ มีเทคนิคนู่นนี่นั่น ผมอัพลงเพจอยู่เสมอๆ หรือว่าจะ เข้ามาที่เพจแล้วก็มาสอบถามมาพูดคุยกันได้เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้ไม่มีอะไรละ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคนครับ
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just